คือ feel แบบ เนี่ย
ในชีวิตของพีทอีทแหลกในการกินหมูดิบ
ครั้งแรกในชีวิตที่พีทแหลกกินหมูดิบลาบหมูดิบ มาครับผมโอ้โหวันนี้ต้องถ่ายเองครับผมตอนนี้มันใกล้เวลาแล้วครับเวลาตอนนี้มันประมาณสักเนี่ยตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีผมไปปลุกตากล้องผมนะฮะบีมบอสนะให้ไปถ่ายร้านหนึ่งร้านลับมากๆเด็ดมากๆนะฮะแล้วก็แนะนำใครมาเชียงใหม่อ่ะผมบอกเลยเป็นร้านที่ผมว่าคนไม่ค่อยรู้จักอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไป
Five minutes later.
พี่บอสตื่นยัง
โอ้
ผมตื่น
เอาดิกูโชว์ตูดได้เอาดิ
ผมตื่นตามพี่บอสตื่นยัง
เร็วๆทำไม กูเรียกมึงตีหนึ่งครึ่ง อีกสี่นาทีมึงก็จะเอานะ โอ้โห
ถอดเกงใน ไม่ชอบ
เร็วร้านนี้เด็ดจริงๆเดี๋ยวมึงจะลืมว่าง่วงนอนเป็นไงเว้ยลุกแล้ว
คนอะไรก็ถ่ายคอนเทนต์กันตีสอง
เอาดิกูเอากูเปิดเอาดิ
Five minutes later.
เลยเดี๋ยวเราไปที่ร้านที่ผมบอกเลยนะ
ร้านอะไรผม
คือร้านชื่อร้านเอาตรงป่ะพี่ก็ยังไม่รู้เลยเว้ย
โอเคนอนไหม
นอนมาเลยมา
ให้ผมได้ทำหน้าที่ตากล้องมั้ง
อ่ะมามา ไม่ร้านนี้ผมบอกเลยว่าผมเองก็ไม่รู้จักชื่อร้านครับแต่รับรองว่าเด็ดแน่ๆผมต้องไปลองวันเนี้ย
อันนี้ไม่รอแล้ว
ไม่ คือมึงจะหลับอย่างเดียวเลย มึงอย่าขี้เศร้าดิ
จบแล้วไง จบแล้วไง
พูดจบไม่ใช่เลยไปเร็วๆมึงก็แต่งตัวเดี๋ยวก็กลับมานอนเดี๋ยวมึงอย่าลืมคำนี้ไปเดี๋ยวผมไปเจอกันที่ร้านฮะฮะมาผมมาถึงร้านเขาแล้วบรรยากาศข้างนอกผมไปดูไกลๆได้นะคือ feel แบบ เนี่ย ร้านนี้เมื่อวานครับผมได้มีโอกาสมา survey รอบหนึ่งก่อนที่วันนี้ผมตั้งใจจะมาถ่ายเพราะบอกเลยว่าเด็ดจริงๆในความรู้สึกผมเด็ดมามาดูว่าเขามีอะไรบ้างผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับสาราตั้มกับนุ่นนบลักษ์ด้วยนี่แกงอะไรครับลุง
อ๋อ อันนี้แกงอ่อมค่ะ
ผมจะบอกให้ให้ผมบอกร้านได้ไหมชื่อร้านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่พลอยด่าผมเดี๋ยวซุปเปอร์พลอยด่าผม
คือผมขออนุญาตว่าเอานี้ว่าอยู่เชียงใหม่ผมขออนุญาตเป็นร้านลับๆแล้วกันนะเพราะว่าลุงกับป้าแกเขาทำกันสองคนแล้วแกเหนื่อยมากนะครับแกไม่ค่อยอยากให้ผมมาบอกร้านเท่าไหร่ว่าร้านอะไรคืออยากให้มาลองตามหาเอาเองนะฮะร้านนี้ดีเด็ดจริงๆป้านี่แกงอะไรครับ แกงอ่อมและหมูที่ขึ้นมานี่น่าเป็นหมูซ้ำชั้น ครับผมอันนี้เป็นต้มส้มปลานิล ลาบตำขนุน แล้วอันนี้ครับทีเด็ดที่เมื่อวานผมลองมากินร้านนี้คือเด็ดมากนะครับอันนี้เป็นลาบปลาใช่ไหมครับ
เนี่ย
มีคนแอบถ่าย
เนี่ย
มีคนแอบถ่าย
สวัสดีฮะ สวัสดีครับผมโอ้
เชื่อว่าเดี๋ยวจะเอาไป spoil ในคลิป
ไม่ใช่ครับ หน้าหน้าคุณเคยเคยมากินร้านนี้บ่อยไหมฮะ
เป็นพีท ไม่ใช่พีทอีทแหละพีท
บอกหน่อยว่าผมไม่ได้รู้สึกไปเองผมมากินวันนี้เป็นวันที่สองร้านนี้เป็นไง
แหละ
ใช่ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้อวย ผม อะอ้าว ได้ครับผมหน้าผมอาจจะคล้ายๆฝากติดตามช่องพีแหลกหน่อยนะฮะขอบคุณครับผมร้านป้าเปิดตั้งแต่ตีสองปิดตีสองครึ่งนะ
ตีสอง
ใช่
ใช่ไหมป้า
ไม่ต้องบอกว่ามา ต้อง
แปดโมงเช้า
แปดโมงเช้าเดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในกันไป มา คือผมตั้มและนุ่นนะฮะตกลงกันมานานมากจะถ่ายร้านนี้ดีไหมด้วยคำสัญญาจากซุปเปอร์พลอยนะฮะว่าผมต้องการที่บอกใครไม่ได้เลยว่าป้าแกกับเขาทำกับลุงแค่สองคนแล้วคนเยอะมากผมอยากให้มาลองตามหาเองเพราะถือว่าเป็นร้านลับที่ผมแนะนำแล้วกัน
อืม
จริงๆวันนี้มีอะไรบ้างผมสั่งไส้อั่วไว้นุ่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นามานะให้นุ่นดูมีไส้อั่วไก่ทอดอันนี้ถือว่าเป็นนางเอกของที่นี่เลยฮะน้ำพริกหนุ่มปลา
เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
น้ำพริกหนุ่มปลาครับแล้วอันนี้ครับคือสิ่งที่ผมบอกเลยที่เด็ดที่สุดของร้านนี้สำหรับผมนะที่ผมไปกินคือลาบปลาคืออร่อยมากไม่มีแบบเศษของก้างแล้วรสชาติแบบกลมกล่อมอร่อยจริงๆนี่แล้วอันนี้คือลาบดิบ
เออ พี่จะกล้ากินลาบหมูดิบไหม
อันเดี๋ยวให้สาระตั้มเสียงตายไปตั้มสาธิตวิธีการกินลาบหมูดิบหน่อย
คือผมเองก็ไม่เคยกินหมูดิบมาก่อนในชีวิตนะ
อ่ะลองลองตั้มต้องลอง เป็นไงเป็นไง
ในชีวิตของพี่อีทแหลกในการกินหมูดิบ
ครั้งแรกในชีวิตที่พีทแหลกกินหมูดิบลาบหมูดิบ
ไม่เดี๋ยวเอารูปเทียบแปะได้
คือมันไม่มีกลิ่นคำว่าเหม็นสาบเลยคือด้วยตัวเครื่องมันเหมือนเรากินเครื่องแกงอะไรที่มันกลมกล่อมมากๆโดยที่ไม่รู้สึกว่ากินหมูดิบเลย
เออ เหมือนเหมือนกินน้ำพริก
เออเออลองกินหมูคั่วดู
เนื้อมันมีความละเอียดในตัวที่มันแบบ
เออกินด้วย
เออ
ไม่แข็งเลย
มันไม่ดูรู้ว่าเป็นหมู
แทบจะละลายแล้ว
มันนัวมาก
เฮ้ยผม
อ่ะแต่เขายัง
มันนัวมาก
กับกับกับหมูคั่วผมขอลองนะ
ใส่เนื้อหมูนิดหนึ่ง
อือคือที่หนึ่งในใจผมเลยร้านนี้
ขอลองเพราะปกติหนูไม่เคยกินลาบเหนือเลย
อ่า เป็นไงนมรัก
นี่ขนาดว่าปกติมันจะดิบนะ แล้วเขาไปคั่วให้เพราะเราไม่ขอไม่กินของดิบ
ตอนแรกไม่กินเป็นไง คือแบบ
ถ้าเหลือหนูขอนะใส่ถุง
เออ
เฮ้ยอันนี้ก็โหดมาก
โหด
แอบแอบแอบรู้สึกว่าโดน spoil ด้วยอันนู้นไปเพราะอันนี้โหดกว่านี่รู้ดิ
ไม่ อะ ไม่พอคั่วแล้วอ่ะรสชาติของเขาอ่ะมันจะ
ละเอียด
drop ลงนะแต่ drop ลงไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับยังอร่อยอยู่ ลาบปลาคือสุดในรุ่นครับคือดูตั้มนะตั้มจะไม่พูดอะไรเลย
คือเป็นเทปที่ผมไม่อยากรอพี่พีพูดแล้วอะผมอยากกินไปเรื่อยๆอะ
ใช่
ใช่ใช่ไม่ต้องรอเลย
คือแบบไม่อยากรอแล้วอะ
คือตอนนี้อ้าวแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างครับ
นี่นางเอกของเขาที่หนูชอบก็คือน้ำพริกหนุ่ม
เออ
น้ำน้ำพริกหนุ่ม
ปลา เคยกินที่นี่ที่เดียวคือน้ำพริกหนุ่มปลาแล้วรสชาติมันเนียนนุ่มแบบกลมกล่อมมาก
อร่อยอร่อยแบบ เข้มข้นดีรสจัดแล้วก็อร่อยมากนี่ผมกินกับหมูสามชั้นทอดนะครับกับใส่ข้าวเหนียวแบบ อืม คือแบบร้านนี้ได้แบบผมสัญญาเลยว่าถ้าผมมาเชียงใหม่ทุกครั้งผมจะแวะมากินแน่ๆแต่ผมไม่สามารถจะบอกที่ได้เพราะว่าลุงกับป้าย้ำผมมาว่าแกทำสองคนแกเหนื่อยจริงๆ
อร่อยมาก อืม
แต่ร้านนี้เป็นร้านที่ผมอยากเสนอจริงๆ
ถ้าเกิดว่าอยู่กรุงเทพอะ ร้านเวเปอร์ไม่มีคนเลย
ใช่
ปัจจุบันก็ไม่มี มึงพอใจยังไอ้เหี้ยกู
แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ
ขอโทษครับพี่ตั้ม
ไปไก่ทอดได้ยังครับ
ได้ได้ไก่เอาไก่ทอดไก่ทอดตั้ม
ไส้อั่วได้ไหมอ่ะผมอยาก
เอ้ยไส้อั่ว
เอออยากไส้อั่วกันดีกว่าไส้อั่วกันดีกว่า
เพราะเมื่อวานเราไม่ได้กิน
เฮ้ย
เฮ้ยสามคนนี้เอาหัวเป็นประกันเลยถ้ามากินร้านนี้แล้วไม่อร่อยนะเรียกว่าเอาตีนไปถีบหน้าพี่ภูมิได้เลย
อืม เออ
ใช่เลย
ใช่ถ้าเกิดแบบไม่อร่อย นี่
พี่ผมบอกกูเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
พี่บูมตกเตียงเลยนะตอนนี้ตั้มไม่กินมัน
อ่าถูกต้อง
อืม
แต่ถ้าคนกินมันมันจะนุ่มอย่าลืมว่าไส้อั่วที่เนื้อล้วนอ่ะมันจะด้างแต่ถ้ามันมีมันเข้าไป
เช่นเราอ่ะ อืม
มันจะนุ่ม
ด้วยเนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่า ที่จริงเขาไม่มีให้นั่งนะ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะวางของ
อืม
อันนี้คือขอพี่ขอถ่ายเฉยๆใช่ไหม
เขา ผมขอนั่งครับผมที่จริงเขาให้ซื้อกลับบ้านพอรถจะขับผ่านไปนะจะเป็นคนพื้นเมืองที่รู้จักร้านนี้จริงๆที่
อืม
เขาจะขับมาแล้วซื้อนะครับ ไหนลองไก่ทอดดิ กรอบนอกนุ่มในจริงเปล่า เป็นเกาต้องยอมวันนี้
โอ้ cheat day ตาย
อืมคนกินอาหาร
ตาย
แต่ยอมมะ
คลีนเนี่ย
ตายก็ต้องยอมว่าเวลานี้ทำไงได้อะ
มาลองหากันนะฮะผมขออนุญาตไม่บอกว่าผมสัญญากับ พี่สาวผมไว้นะและป้าเองก็ไม่อยากให้บอกด้วยถ้าให้ดูหน้าป้ากับร้านลุงแล้วกัน เนี่ยเห็นลุงไหม ดูไว้เนี่ยร้านป้ากับลุงเขาครับแค่มีจุดประสงค์จริงๆที่ต้องปลุกบีมบอสมากระทันหัน ผมขออภัยบีมบอสไว้นะตรงนี้นะครับ แต่ผมแค่อยากให้คนดูรู้จริงๆครับว่ามีร้านดีๆอย่างนี้ครับป้าครับอย่างลาบอย่างเงี้ยลาบปลาจานจานหนึ่งปกติขายเท่าไหร่ป้า ยี่สิบบาทเนี่ยเนี่ย เนี่ยสามสิบบาทเนี่ยยี่สิบบาทแต่ว่าลาบปลานะครับ
อ่า
แต่ว่าบอกเลยว่ายี่สิบบาทที่คุณจะได้กินน่ะ
ไม่พอ
คุณภาพเนี่ยมันคับถุงอย่างหมูสะหมูสามชั้นทอดเนี้ยชิ้นหนึ่งสิบบาทนะไม่ไม่แพงนะครับและเป็นอาหารที่เป็นพื้นเมืองจริงๆจากคนพื้นเมืองทำนะฮะแล้วเขาก็ขายอย่างนี้มานานมากแล้วนะฮะลองมาหาดูนะลุงทองนะไม่บอกอะไรมาก
เนี่ยคนไม่กินมันเข้าไปแล้ว
เนี่ย แต่รู้สึกมึงจะไม่หยุดเลยอะตั้มมึงจะอินกว่าคนอื่นเลยนะ
คนไม่กินมันดูมัน
แป๊บนึงกูกูขอขอขอแย้งคำหนึ่งได้ป่ะไอคนหาข้อติเนี่ยแต่แม่งกูกูกินไม่หยุดนะแม่งคืออะไรวะ
กินไม่หยุดเราไม่พูดด้วย
เออแต่ไอคนที่ชมแม่ง
คลิปนี้เป็นคลิป คลิปนี้ที่เป็นคลิปที่เขาเงียบที่สุด
เงียบแล้วแม่งกินเยอะที่สุด
ผมอยากให้รายการพี่มันกลมกล่อมไงมันก็ต้อง
โอ้
อ๋อ
อ่างงี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะไม่เดี๋ยวมาให้ทีมงานมากินต่อแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากติดตามช่องนุ่นด้วยนะฮะนบรักนะเดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะ
สาระตั้มด้วยนะคะ
ตามด้วยสารตั้มด้วยติดตามด้วยนะถ้ามีอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆก็ติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะฮะวันนี้พาพามากินเด็ดๆแล้วจำไว้นะเด็ดจริงร้านนี้ผมแนะนำนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ไปก่อนฮะ
บ๊ายบาย
กู๊ดไนท์นะครับผม